สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับ วันนี้เนื่องจากมีน้องนะฮะสอบถามมาเกี่ยวกับการที่เราจะ balance เสียงเจ้า Sonicake Pocket Master นะ ก็คือเราจะเล่นเสียงที่เป็น backing track เข้ามานะฮะก็คือผ่านบลูทูธนั่นเองนะอันนี้หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมันมามันเป็นเสียงบลูทูธจากเครื่องเดียวกันกับที่เราอัดหรือเปล่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะอ่ามันต้องเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เราจะบลูทูธเข้ามานะฮะก็คือ เชื่อมต่อบลูทูธจากอีกเครื่องที่เราเล่น backing track ส่วนวิดีโอก็คนละเครื่องกันนะประมาณนั้น ก็วิธีการ balance เราอาจจะ balance ด้วยง่ายๆหรือวิธีการที่ผมทำก็คือทำไงก็ได้ เสียงจาก backing track ที่เข้ามาบลูทูธเอาให้ดังที่สุดเลยตามที่เราต้องการประมาณนั้น อยากให้ดังแค่ไหนตรงนี้ตรงนี้ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่เดี๋ยวนะผมขอถอนนี่ก่อน สายตึง อ่ะ นี่ มันจะมีอยู่ในนี้นะ กดเข้าไปที่ setting นะฮะอ่า setting นะ กดเข้าไปนี่ ตรงนี้มันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่อัพเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นะฮะ น่าจะเป็น หนึ่งจุดสามจุดสาม เนาะก็ลองเลื่อนดูเลื่อนไปเรื่อยๆ นี่มันจะมีคำว่า ยู เอส บี อ่า ยู เอส บี เอฟ เอ็กซ์ Rec ก็คือเสียงที่เราจะอัดเสียงเข้าไปนั่นเอง Record เนาะประมาณนั้นก็สามารถที่จะเพิ่มได้อ่าของผมใช้ตอนนี้ประมาณบวกหกอ่าเข้าไปหก ดี บี ประมาณนั้นนะ อันนี้แล้วแต่โทรศัพท์ของแต่ละท่านนะ ผมใส่บวกไปหก ดี บี แล้ว เลื่อนมาอีกหน่อยอ่าไม่ใช่เลื่อนนี้อ่ะหมุนเลื่อนตรงนี้ปุ๊บให้เข้าไปตรงนี้เป็นคำว่า Bluetooth Rec อ่า Bluetooth Rec ก็คือสัญญาณเสียงจาก Bluetooth นี่เองที่เราจะเข้ามานะฮะที่เราจะ Bluetooth เสียงเข้ามาไม่ว่าจะเป็น backing track หรืออะไรก็แล้วแต่ เพิ่มเข้าไปได้ตามต้องการนะปกติแล้วผมก็จะใช้ประมาณเนี่ยประมาณ อืมแล้วแต่ backing track อะต้องบอกว่างั้น ถ้าผมแล้วแต่ backing track ผมก็จะใช้ประมาณ เจ็ด หรือ แปด ประมาณเนี้ยเจ็ดหรือแปดนะฮะนี้เพิ่มเข้าไปนะฮะเจ็ดหรือ แปด ประมาณนั้นอ่ะ ก็แค่นั้นแล้วก็ตัวมอนิเตอร์ที่เราได้ยินเสียงเนี่ยตวตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวนี้เราจะได้ยินเสียงไปพร้อมกันถูกไหมเราอยากให้มันดังแค่ไหนก็แล้วแต่ผมว่าเอามอนิเตอร์ ศูนย์ไว้ดีกว่า หรือแค่หนึ่งหรืออะไรประมาณนั้นผมมอนิเตอร์ไว้ศูนย์อันนี้ตอนนั้นผมเอาทำไลฟ์มันก็เลยเอามอนิเตอร์เสียงขึ้นเยอะหน่อย มันจะได้ยินเสียงมากขึ้น ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ได้เลยนะอย่างที่บอก แล้วก็ตอนที่เรา ใส่ บลูทูธเข้ามาเนี่ย เปิดให้สุดเลย เปิดสัญญาณเข้ามาให้สุดอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้วิธีการปรับนะที่ผมเซตไว้ก็ประมาณนี้สำหรับโทรศัพท์ มันเป็น iPhone นะนะ ตัวนี้ iPhone สิบสอง mini นะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะวิธีการก็ปกติเลยนะ ถ้าเรามีสายอุปกรณ์ที่รองรับแล้ว โอเค อ่ะ แขวนไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาสัญญาณบลูทูธมาเดี๋ยวเปิดออกลำโพงนี้นะฮะนี่ลำโพงแอมนี่แหละ สายมันจะอยู่อย่างนี้เนาะอัดเข้ามาเข้าตัว Sonicake นะฮะตัวนั้นก็คือเอาไว้ฟังจะได้ยินเสียงตัว backing track เข้ามาด้วยจะได้รู้ว่ามันดังมากกว่ากันหรือเปล่าประมาณนั้นอันนี้ก็เช็คได้ตอนนี้เลยประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูแป๊บ โอเครูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วผมก็จะ test เสียง test เสียงของตัว backing track ก่อนนะที่เราจะเปิดเข้าไปก็คือออกตู้แอมก็ได้หรือใครจะใช้หูฟังก็ได้นะผมจะเปิดให้มาได้ยินตรงนี้ก่อนนะประมาณนั้นนะผมก็จะเปิดลอง backing track เนี่ยให้มันสุดไปเลย อ่าถ้าเสียงมันกลมกลืนกันไปได้เราอยากได้เสียงอะไรดังขึ้นก็ปรับกันตอนนี้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงในตัวนี้กันนะในโทรศัพท์ อ่ะโอเคก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเสียงที่เราได้นะเราก็สามารถ balance เสียงจากตู้แอมหรือหูฟังที่เราได้ยินเลยนะฮะก็เบื้องต้นของผมก็จะใช้เสียง backing track ออกมาสุดไว้ก่อนเปิดให้มันสุดของมันเลยมันก็จะเต็มที่แล้วเสียงที่ดังออกมานะฮะประมาณนั้นมันก็จะเข้าโทรศัพท์ได้มากกว่าถ้าบอกว่าใครเสียง backing track มันแต่ละอันไม่เท่ากันเราก็อาจไปปรับเปิดตัวบลูทูธอย่างที่บอกนะในตัวของ Sonicake ที่เขามีให้ปรับนะเข้าไปที่ setting แล้วก็เลือกตัว เอฟ เอ็กซ์ Record ก็คือเสียง Effect ที่เราจะอัดเสียงแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ Bluetooth บี ที Rec นั่นแหละก็สามารถปรับได้อีกนะฮะก็ balance ตรงนั้นได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาเสียงที่ออกมาก็จะมาตามความต้องการนะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ